เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านพร้อมที่ดินท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสวยๆเลย อากาศดีพื้นที่กว้างขวางครับ มีพื้นที่1ไร่ ล้อมรั้วคาวบอยไปแล้วครับ สวยงาม ลงต้นไม้ไว้พร้อม ตัวบ้านพร้อมอยู่ได้เลย บรรยากาศดีๆพื้นที่กว้างๆครับ วิวภูเขาครับ โปร่งโล่งสบายครับ รอบๆก็เป็นแปลงเกษตร ไม่แออัดไม่วุ่นวาย การเดินทางสะดวกสบาย ถนนลาดยางครับ ถนนใหญ่กว้าง เข้าไปนิดเดียวนะครับ ลงไปล็อกเดียวถึงตัวบ้านเลยครับ ลงจากถนนลาดยางไปนิดเดียว ใกล้แหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับ ใกล้วัดเขาดีสลัก ใกล้โลตัส ใกล้สกายวอล์กประมาณ 12-14 โลเท่านั้นเอง นะครับ วิวภูเขาล้อมรอบครับ รอบด้านสวยงามมากๆ เหมาะกับการอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจ ซื้ออยู่อาศัยซื้อเก็บเก็งกำไรก็เหมาะเลยครับ อนาคตราคาขึ้นแน่นอน บริเวณนี้กำลังมีพัฒนาครับกำลังมีความเจริญเข้ามา ท่านใดสนใจสามารถไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนได้ครับ แปลงนี้อยู่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ นัดดูที่ดูบ้านหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ